เอามุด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  เบิงเบิง เออเออ อู้ คือเก่งแท้วะ เอา เอา ผู้ใดสิขึ้นก่อนกัน เอา <laughs> ขึ้นพร้อมกัน <laughs> พอละไป พอละไป
เพื่อนมันจะเป็น
เฮ้ย เก่งแล้ว มุดได้แล้ว เอาเร็วๆ เร็วๆ อันไหนฟัน อันไหนฟันยิ้มสวยสิ ให้ยิ้มเร็วๆ เป็นหยังอีปางมันคือมีเสียงอี
เบ่ง
โอ้ย แม่งขี้เตี่ย ฮะ <laughs> ฮะ พูด มุดอีกแล้ว อ้วนอีกแล้ว มุดคราวเดียวหนึ่ง อ้วนมุดใหม่กันนะ บ่จม กล้วยมันลอยอะ พอหรือยัง พอใจละไป เอาเข้าคอกไว้ก่อน กะซั้นมามันสิอ่อนอัวกัน พอไป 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 พอแล้ว ขึ้นปะ เอามุด เออ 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 เอา